ครั้งหนึ่งนะฮะ เครื่องผมเวลามัน cast เกมแล้วมันก็เป็นไงฮะ ตอนนี้เครื่องมันก็เริ่มชินแล้วล่ะ
โอ้
วันนี้เราจะมาเล่น มายคราฟ กัน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็หายหน้าหายตากันนานนะครับ
ใช่เราจะมาเล่นเกม มายคราฟ กันใช่ไหมครับ
ผมเฟรมชาแนลคนเดิมนะครับ
นี่ครับ ผมก็เดินครับ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีการแคสเกมกับเพื่อนนะครับสำหรับคนที่มาติดตามผมนะครับ
อืมผมไปเล่นกับพี่กันนะ
อืมครับโอ้ยเชี่ยแหลกแหลกแหลก
อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ย
ชักเราเล่นอยู่มั้งไอ้สัส เนี่ย
เนี่ยลืมละโอเค
เรา
นี่ฮะ มาแล้ว
มันก็เดินเล่นทำไมอ๋อ กูเป็นสายไม่ใช่อะ เรา เราก็จะสร้างเงิน ที่ยงที่อยู่กัน ที่อยู่ลอยฟ้า ที่อยู่ลอยฟ้า คนที่ถูกใจก็กดไลค์ด้วยนะ กดไลค์แล้วกด subscribe ด้วย
เดี๋ยวผมไป เฮ้ย เดี๋ยวกูไปขุดหินเพิ่มก่อนนะ
อ๋อเหี้ยไม่ตก กูเลยเหี้ย
เฮ้ย ช่วยช่วยขุดดันเจียนเดิมมาแหละ ดีสุดละ
เอาละมึง
ขุดคนเดียวมันไม่ดี
พูดกันเจียนก่อนนะ อืม
อืม
ของก็ใกล้จะพังหมดแล้วไอ้เหี้ย แม่งจะตัวหมา
มึงใช้ที่ขุดเหล็กป่ะเนี่ย
อืมกูใช้ที่ขุด หินธรรมดา
กูใช้ที่ขุดเหล็กเก็บไว้ก่อน
อืม
ใช่ไหม
เหล็กกูหายปะวะ เหมือนเหล็กกูหายเลย
เฮ้ยนี่มึงมีข้างล่างด้วยเหรอ
มีเดี๋ยวสร้างไว้
อยากรู้ ไม่ใช่เจอฐาน
นี่ครับเรา ปึ๊บอ่าคุณก็ ไอ้กูยังพอมีไฟ ไฟสิบหกอันนี่หว่า ใส่เข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บโอเค
ไม่มีอาหารกินอ่ะ
กดก็คือห้ามเดี๋ยวไปค่อยล่าสัตว์ตอนเช้าก็ได้ ไม่ไม่หิวนิดเดียวยังไม่ได้หิวเยอะ
กูเหลือหลอดอาหารแค่สองเปอร์เซ็นต์ เอ้ยสองน่องสองน่องไก่เอง เชี่ย
ไฟฟ้าปึ๊บมา แล้วคุณก็ใส่หก
แล้วมึงจะต้องทำไงเนี่ย
หก หกหก หก ขุดไปขุดมาแล้วก็จะเจอพวกนี้ โอ้ขุดต่อไปไม่ต้องเกรงใจอะไร เย็ดแค่เจอเหล็กไอ้สัส iron iron
เช่นขุด
iron golem ไป
อุ้ย
เฮ้ยมึงมาจากไหนเนี่ยไปไกล
ตายแน่เลย
ๆยาวเหล็กกู
ขุดไปดิ
กูขุดไม่รู้ตีกูอ่ะ
เอื้อ
แม่ง
เช้าแล้ว
เช้าก็เช้าไป
อย่าลืมเอาของให้กูด้วย
ไอ้เหี้ยกูยากจนอยู่ ไอ้นี่เย็ดเคเจอเหล็กเจอเหล็ก เจอเอา iron เอา iron
ขอทานอะไรนะ
กูขอ iron นะ
ไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยเจอเหล็กอีกมีเหล็กเลยนี่หว่า
เก็บไว้เยอะๆเหล็กมึงเอาไปใช้หมดไม่ก็หาย
ทำไมวะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราจะต้องสะสมเหล็ก
มันอยู่ไหนเนี่ย
เหล็ก
ว้าว
มึงจะมาตามกูหาพ่อมึงเหรอ
ขุดตามไปข้างล่างอ่ะ
ก็ขอประทานอภัยในคำหยาบนะครับ เอ้ยร้อยนี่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  นั่นนี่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  ผมใช้ skin ของพี่สกิทของพี่เอ็กคอร์ดนะครับ ของ skin ของพี่เอ็กคอร์ด นะครับ ก็คน บอกว่าผมเลียนแบบก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ ผมไม่ได้จะมา ร้องขออะไรมากนะครับ ผมก็แค่ขอให้คุณดูผม อืม อืม ไอ้เหี้ยเจออะไรไหม โอเคกด เอาก็ได้วะทอง เอาได้หมด
ไอ้บล็อกพวกเนี้ยเอาไปทำไอ้นั่นนะ ไปอัดเป็นบล็อกก้อนใหญ่ๆ
เอาไปหมดอุ้ยถ่านถ่านถ่าน มันเก็บถ่านไว้และถ่านสำคัญมาก เอาไว้ทำไฟ
เผื่อจะไปผจญภัยที่ไหนเผื่อหลงในถ้ำใช่ไหม
เดี๋ยวเอาไปเอาไฟไว้ด้วย ทองไปด้วยนะ
ทองยังไม่มีทองอย่าทองเอาไว้ใช้ขุดเพชรในยามที่จำเป็น เชี่ยเนี่ยเลเวลวงมินน่ารำคาญ จะขึ้นมายังไงอุ้ยเชี่ยฐานเต็ม ฝาผนังเลย
จอย น่าเหล็กน่าจะพอเหลือน่าจะยังเหลืออยู่ โอ้ยของกูเยอะไปอีกแล้วเย็ดแม่ ขนแกะเราไม่ต้องการนะครับ
ยังไงเราก็ต้องทำงานทั้งวันอยู่ใช่ไหม
ใช่
เชี่ยคงจะพังแล้วนะที่ขุดหินอยู่อะ
ขนแกะ เอ๊ะ
จะขึ้นไปไงอะ
ก็ต่อบล็อกขึ้นไปไง นี่เอาเลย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  เดี๋ยวที่ขุด
เอ้ย
ชีวิตไม่มากมายทั้งมาก
งั้นกูทำบันไดขึ้นไปดีกว่า
หนึ่งคนให้เราเรียนให้ทำ มุ่งไปให้ไกล ให้ถึงปลายทาง เพื่อความใฝ่ฝันเพื่อความเป็นหนึ่งนี้ทุก ทุก นี่เอาไม่ใช่ละกูนี่เพ้อไปใหญ่
แบบกูยังเนี่ย
ทีนี้นะ
ไอ้ขุดหินกูหมดแล้วนะ
อะไรนะ
ที่ขุดหินกูหมดแล้ว
อ่ะกูให้เอาเอาไปเอาไป ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว เหลือของอยู่ ไป เอาเหี้ยเอาท้ายนะมึง เอาไป โอเคอ่ะ โอ้
กูจะเดี๋ยวกูจะขุดทะลุไปเลย เจอเหี้ยแล้วมาบอกกูด้วย
ว่า
ขนแกะ เก็บมาเพื่อจะไปตกแต่งบ้าน
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนอกลูกตรงนั้น โอ้ยโคตรสูงเลยเหี้ย
มีหกสิบสี่อันแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงจะลงมาหาพ่อมึงเหรอ หลบไปมึงอะ หลบไปดิจะลงมาหาพ่อมึงเหรอ ใครใช้ให้มึงลงมา ไอ้เหี้ยนี่
งั้นเดี๋ยวกูดูแลตรงนี้นะ ไอ้ตรงที่ดินมึงทำอะไรมึงเนี่ย
อืม มา ขึ้นข้างบนเนี่ย
โคตรลึกเลย งั้นเดี๋ยวกูไปหาตัดไม้ทำลายป่าเหมือนเดิม
เอาถึงข้างบนแล้ว มีทาง ให้ถึงปลายทาง ปูเสียวปอเว้ย อืม อีกนิด
อยู่ไหนเนี่ย ขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม อยากทำงานเองสวยแล้วสิมึง
อืมใครว่ากูสวย
ขึ้นมาได้ยัง ไปตัดไม้รอแล้วกันไม่อยากดีกว่าไปขุดอะไรรอ ไปกูเจอเหล็กหาหาเป็นเวน แท่งหนึ่ง เชียฟ้าผ่า ระวังนะเว้ย
ทำไมวะ
เผื่อมึงตายด้วย
ทำไมตาย
กูเคยโดนแล้ว
ทำไมตายอ่ะ
ฟ้าผ่าที่ปิวอ่ะ
ทำไมตายอ่ะ
ไม่ตายก็รอดสิ
ไม่ตายหัวมึงแตก
เอามันตีที่อะไรวะตายฮะ ได้เนื้อสาม เชียฟ้าผ่า เห็นจะจะเลย ขึ้นมาได้ยัง
กูพยายามขึ้นมาอยู่ แม้ว่าทั้งหมดจะพัง ตามเธอ
ใช้มือเหรอ
โอ้เสียวอ้อ
กำลังจะขึ้นไม่ได้ใช่ไหม ขุดลงไปนี่คือ
ถึงสักที โอ้โหกว่ากูจะกว่ากูจะขึ้นมาได้ ล่อสไตล์หาเลยเย็ดแม่ แล้วนี้เราก็จะไปตัดไม้ทำลายปุ๋ยนะครับ ทำลายปุ๋ยอะไม่ใช่ละ ในนี้มีอะไรบ้างขอดู
มึงจะตายหาละ
ไอ้เหี้ยลอยหมดเกลี้ยงเลยเรามึงอะ
กูเป็นคนไหมครับมาเดี๋ยวเผาหมูให้ เอาหมูไหม
กี่นาทีแล้วโอ้โหเลยละ มันจะมันจะลงได้ไหม